มาดูกันนะครับว่าไทเกอร์สตาร์ทด้วยรีโมทดับด้วยรีโมทนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทดลองใช้อยู่ครับ ตอนนี้รถผมไม่ได้ล็อกนะครับ ยังเปิด ล็อกอยู่นะกุญแจไม่ได้เสียบครับแต่ว่าผมใช้สัญญาณจากเบรกมือต้องดึงเบรกมือขึ้นไว้ครับ เดี๋ยวผมกดล็อกก่อนนะครับ ผมล็อกรถเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ผมจะปลดล็อกครับ ผมปลดล็อกแล้วครับไฟหรี่ ติดนะครับสปอตไลท์ติดครับ ผมตั้งไว้สิบห้าวิครับไฟหน้าปัดก็ติดครับ พอถึงเวลาสิบห้าวิเครื่องไฟจะดับไปเองนะครับ ดับเรียบร้อยแล้วครับ ประตูยังไม่ได้ล็อกนะ เดี๋ยวผมกดสตาร์ทด้วยรีโมทครับ เครื่องติดแล้วครับ วัดรอบขึ้นมาแล้วครับ ไฟเบรกมือขึ้นมาครับเพราะว่าผมใช้สัญญาณจากเบรกมือครับ กุญแจไม่ได้ใช้ครับไม่ได้เสียบ สตาร์ทเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ผมจะดับด้วยรีโมทครับ กุญแจไม่มีนะครับ ให้ดูครับ สายไฟผมเก็บเรียบร้อยหมดแล้วครับ แล้วผมจะดับด้วยรีโมทนะครับตอนนี้ประตู เปิดอยู่ฮะไม่ได้ล็อก แต่ผมจะดับด้วยรีโมทก็คือกดกดล็อกครับกดล็อกที่รีโมท เครื่องดับไปแล้วครับ ไม่มีครับ ถ้าเราสตาร์ทแล้วอยากใช้รถก็ เสียบกุญแจไป บิดไปที่ on ครับ ถึงจะวิ่งใช้งานได้ครับ ก็เป็นรูปแบบที่ทันสมัยอีกเวอร์ชันหนึ่งครับ ที่รถ เก่าๆหาฟังก์ชันใหม่เข้ามาเสริมครับ